ความหมายของ Incoterm CFR ผู้ขายรับภาระค่าใช้จ่ายและค่าขนส่ง ตามที่ได้ระบุชื่อไว้ แต่ผู้ซื้อจะเป็นผู้รับภาระความเสี่ยงต่อการเสียหายหรือสูญหาย รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากเหตุใด ๆ หลังจากที่ขนของขึ้นพ้นกาบเรือ ข้อตกลงนี้ใช้กับการขนส่งทางทะเลหรือทางน้ำ
ต่อด้วยความรับผิดชอบของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ ในส่วนของผู้ขายจะรับภาระค่าใช้จ่าย ผู้ขายต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือปลายทางที่กำหนดไว้ ส่วนผู้ซื้อรับภาระความเสี่ยง เมื่อสินค้าถูกโหลดขึ้นเรือที่ท่าเรือต้นทาง ความเสี่ยงในการสูญหายหรือเสียหาย จะเปลี่ยนเป็นผู้ซื้อทันทีเมื่อวางสินค้าบนเรือค่ะ
จุดเปลี่ยนการรับความเสี่ยงนะคะ คือจุดที่ความเสี่ยงในการสูญหายหรือเสียหายของสินค้า เปลี่ยนจากผู้ขายไปยังผู้ซื้อ คือเมื่อสินค้าถูกส่งมอบบนเรือที่ท่าเรือต้นทางนะคะ ผู้ขายมีหน้าที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือปลายทางที่ตกลงกันไว้
สินค้าที่เหมาะกับ อินโคเทอร์ม CFR หนึ่ง สินค้าที่มีปริมาณมากหรือหนัก เช่น สินค้าเกษตร สอง สินค้าที่ขนส่งโดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์แบบเต็ม เอฟ ซี แอล
ค่ะสำหรับข้อดีและข้อเสียของ Incoterm CFR นะคะ ข้อดี ผู้ขายสามารถควบคุมค่าระวางเรือและตารางเรือได้ ความชัดเจนเรื่องค่าใช้จ่ายขนส่งทางทะเล ข้อเสียนะคะ ไม่มีประกันสินค้า ผู้ซื้อต้องจัดการเอง ความเสี่ยงถูกโอนตั้งแต่ต้นทางไปยังผู้ขาย แต่ผู้ขายยังจ่ายค่าขนส่ง ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย
ตัวอย่างกรณีศึกษาการขนส่งแบบ อินโคเทอร์ม CFR บริษัทคาร์กิล เป็นบริษัทข้ามชาติด้านอาหารและเกษตร สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่สหรัฐอเมริกา ส่งไปยังบริษัท พี ที เจฟฟ่าคอมฟลีท ในอเมริกา โดยใช้ อินโคเทอร์ม CFR บริษัทคาร์กิล เป็นผู้จัดหารถบรรทุกส่งสินค้าจากโรงงานไปยังท่าเรือและชำระค่าระวางเรือถึงท่าเรือ ส่งสินค้าไปที่ตันจุงปรีออก สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่อินโดนีเซีย
สินค้าถูกโหลดขึ้นเรือ ความเสี่ยงเปลี่ยนเป็นของบริษัทตันจุงปรีอ๊อก บริษัทคาร์เกลออกค่าขนส่งจนถึงท่าเรือเทอร์มินัล บริษัทตันจุงปรีอ๊อกจ่ายภาษีนำเข้า ภาษีมูลค่าเพิ่ม และค่าพิธีการกรมศุลกากร
เปรียบเทียบ Incoterm CFR อ่า อันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่าง CFR กับ ซี ไอ เอฟ นะครับ